รักมากดูสิ
กัน
ซีเมเจอร์มาอีกแล้ว
กินเก่งมากเลยอ้วนมากเลยอ่ะ
มันเข้ากับส้มตำไหมเนี่ย อาหารฝรั่งเศส
ร้อนมาก
เพื่อนสาวชอบใจ เพื่อนมันเข้ากันไหม Dulee มันเข้ากันไหมอาหารฝรั่งเศสกับส้มตำปลาร้าโอ้มันเข้ากัน
ทำไมไม่เข้ากัน
อยู่ในท้องคือเก่าอ่ะนะ
หรอทำไมไม่เข้ากัน
มันก็เข้าไปอยู่ในท้องมันเก่าน่ะ
หนุ่มเมืองนอกชอบสาวเมืองไทยไง
ตั้งสาวอีสานด้วยใช่ไหม
ออกสื่อ
อินเตอร์
หลบที่หลวมแป๊บ
หรือเพื่อนสาวฉันแต่งตัวมามาเท่มากวันนี้ แบ๊วลงไปเยอะเลย
มากินกัน
โอเค น่ารักมากน่ารักมากค่ะเดี๋ยวให้ได้ยายนางด้วยยายนางมาทางพียายนางมาทางพีเออนั่นละนั่นละ เอ้ยสวยมากโอเค โอ้โห นี่สองสาวเขาบอกว่าจะมาลอย
เลยโอ๊ยไม่ใช่
กระทงเอ้ยลอยกระทงกันแต่นางหิวข้าวจนหน้าเหลืองนะเพื่อนสาว
เยอะแยะ
เพื่อนสาวกินได้เลยนะเพื่อนสาวกินได้เลย โอ้โหดูสิน่ารักมากเลยอ่ะ
ยิ้มหน่อยสิคะ คนมีเขี้ยวไม่ยอมโชว์เขี้ยวนางสวยสวยเด้
แม่นอยู่
แต่นางไม่มั่นใจไงนางเป็นแต่อย่างเงี้ย
หาแมงละงำเลย โอเค
แก่งเลิงจานจะมาถ่ายรูปโน่นโน่นโน่น
อาหารหน้ามาเลยค่ะ
สวยมากเลยจะมาลอยกระทงที่แก่งเลิงจานวันนี้ มีงานแสดงสินค้าเยอะแยะเลย ยาวเลย